สวัสดีจ้า มื้อนี้มีสาระดีๆ มาบอกเนาะจ้ะ วิธีรักษาเบื้องต้นของอาการคอตกหมอน หรือว่าเจ็บตึงตามเอ็นคอเนาะจ้ะ เส้นเอ็นคอเนาะ มาบอกกัน เฮ็ดได้ด้วยตัวเองเนาะจ้ะ เฮ็ดได้ด้วยตัวเจ้าของเอง หายภายใน 3 นาทีเนาะจ้ะ ไปฟังไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ว่ามีวิธีแบบใดเนาะจ้ะ ไปกันเลยจ้า อันดับแรก เฮาเอามือเฮาจกลงไปตรงนี้เนาะ จกลงไปตรงคอเฮานี่ เฮาสิรู้สึกเจ็บเด้อ ถ้าเวลาเฮาปวดตึงตรงนี้เนาะ เจ็บตึงปวดตึงตรงนี้ลงมานี่เนาะ เจ็บทางนี้เฮาก็แหย่ข้างนี้เนาะ เฮาก็จับตรงนี้ มันสิรู้สึกว่าเจ็บ เฮาก็นวด นวดแล้วก็บีบ บีบกดลงไปประมาณนับ 10 นั่นจ้ะ 10 นับให้ได้ 10 แล้วเฮาก็ปล่อยออกเนาะ กับเกี่ยวกับตรงนี้ของเฮาเนาะ เอาเนาะจ้ะ นับในใจว่า นับ 1 ฮอด 10 เนาะ กด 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 กดไปจักห้าเทื่อ 10 เทื่อเนาะพี่น้อง มันก็สิคลายอาการที่เฮาเจ็บนี่ มันก็สิคลายได้เนาะจ้ะ แต่ว่าสิให้หายแบบหายขาดเลยนะ บ่แม่นเนาะจ้ะ มันก็ต้องใช้เวลาก็ประมาณมื้อสองมื้อเนาะ แต่ว่าถ้าเฮามีอาการที่เจ็บขึ้นมาแบบนี้ เฮาก็คือจั่งเอามือเฮากด กดลงเฮานี่ มันสิเจ็บเนาะ เฮาก็ใช้มือเฮานี่กดลงไปเนาะจ้ะ นับฮอด 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แบบนี้เนาะจ้ะ แล้วเฮาก็ปล่อยออกไปเนาะจ้ะ อาการก็คือเจ็บที่บอกวิธีนี้ก็คืออาการเจ็บจากตรงนี้เนาะจ้ะ ปวดเจ็บตึงเนาะจ้ะ ตึงจากเส้นเอ็นตรงคอเฮานี่ลงมานี่ จ่องใส่บ่าเฮาเนาะจ้ะ การแบบคอตกหมอนหรือว่าเจ็บตึงตรงนี้เนาะจ้ะ เจ็บตึงตรงเส้นเอ็นอยู่ตรงคอเฮานี่ มันสิเป็นข้างเดียวเลยจ้ะ บ่ได้เป็นสองข้างเนาะ เป็นข้างใดเฮาก็กดลงข้างนั้นเนาะ กดตรงคอเฮาตรงนั้นเนาะ วิธีกดนี่ก็คือแบบว่าเฮาเจ็บเด้อจ้ะ เฮามือเฮาค้ำไปตรงใดเจ็บเฮาก็กดเนาะจ้ะ มันสิมีเอ็นตัวหนึ่งเจ็บๆ เนาะ อยู่ตรงคอเฮานี่ ตัวใดเจ็บเฮาก็เน้น เน้นลงไปเลยจ้ะ เอ็นตัวนั้นล่ะ เอ็นตัวที่มันเจ็บแล้วเฮาก็เน้น เน้น เน้นลงไป เฮาเน้นลงไปแล้วเฮาก็นับ 10 เนาะจ้ะ นับ 1 ฮอด 10 นับแล้วฮอด 10 แล้วเฮาก็ปล่อยออกมาเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็เฮ็ดใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ จนอาการที่เฮาเจ็บตึงตรงนี้สิผ่อนลง เฮาก็มาเฮ็ดคือเก่าล่ะจ้ะ เฮ็ดแบบเพื่อคลายความเจ็บปวดเนาะจ้ะ คลายความเจ็บเอ็นตึงแบบที่ว่านี่ล่ะจ้ะ เวลาเว้ามันก็สิเจ็บเนาะจ้ะ มันทรมาน เพราะว่าเฮ็ดวิธีนี้ได้ผลเนาะจ้ะ ถ้าเบิ่งแล้วมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้าที่รับชม